Don't you notice how I get quiet when there's no one else around?
นี่คือวิวนะคะ อากาศดีมากเลย เราก็จะเห็นภูเขาล้อม
Me and you and awkward silence.
รอบเลยนะ
Don't you dare look at me that way.
โห วิวหลักล้านสมคำล่ำลือจริงๆด้วย สวย มาก
I don't need reminders of
ในนี้นะคะก็ จะมีป้ายบอกเนาะว่าไปไหน
you don't feel the same.
บ้างเดี๋ยวเราจะไปภูนับดาวคาเฟ่ค่ะ
Oh, the burning pain.
ไปกัน สวยมากเลยนะ คะนี
Listening to your heart
่ อันนี้เป็นมุมไกลๆนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆกันค่ะ
She's so perfect, blah, blah, blah.
มุมถ่ายรูปเยอะมากเลย
How I wish you wake up one day. Run to me, confess your love, at least just let me say that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess
ตัวนี้เป็นบราวนี่เค้กนะคะ
I love you
ตอนนี้อยู่ที่ภูนับดาวคาเฟ่ วิวสวยมากเลยค่ะ ภูเขาโอบล้อมอยู่เราเลย ตัวนี้เป็นมอคค่านะคะ เอกลักษณ์ของที่นี่เนี่ยเขาจะใช้นมในฟาร์มของเขานะคะ มีกิมมิคมากๆเลย เจ๋งมาก ตัวนี้เป็นกาแฟส้มนะคะ ส้มของที่นี่เป็นส้มคั้นสดนะคะ ไม่ใช่ส้มแบบไก่กา อร่อยมาก แล้วกาแฟเป็นแบบคั่วเข้มนะคะ อันนี้คนแล้วนะคะ สีก็จะเป็นแบบนี้ อืม กาแฟหอมมาก แล้วก็เข้ากับส้มได้ดีมากๆเลย เพราะว่าส้มมันอร่อยมาก ตัวนี้เป็นมอคค่าปั่นนะคะ นมจากฟาร์มเลย ชิมวิปก่อนเลย อืม อู้ เนียนมาก อืม วิปครีมอร่อย ชิมมอคค่าค่ะ อืม อร่อยมากเลยอะ ก็แบบหอมกลิ่นกาแฟ หอมกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้ recommend เลย ตัวนี้ บราวนี่ ชิมบราวนี่กันค่ะ โอ้ texture ค่อนข้างแบบว่าดูเหมือนจะหนึบๆเนาะ อืม เค้กหนึบหนึบหนึบอร่อยเลย แต่หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยนะคะ แต่ว่า texture ดี รสชาติค่อนไปทางหวานแนะนำว่าให้ทานกับกาแฟดำ แบบเข้มๆอะไรเงี้ยก็จะเข้ากันได้ดีค่ะ
Confess I love you, just thinking.
แก้มแดงมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนมาเนี่ยเป็นช่วงบ่ายพอดีอากาศก็จะร้อนนะคะ
Don't you notice how
นี่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ นี่คือ หน้ามันแดงเองจากความ
I get quiet when there's no one else around?
ร้อน จะพามาดูวิวสวยๆกันค่ะ วิวที่นี่สวยหลักล้านจริงๆ สวยมากๆเครื่องดื่มก็อร่อย
Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way.
อากาศตอนนี้กำลังดีนะคะเกือบสี่โมงเย็นแล้ว แต่ตอนมาแรกๆเนี่ยมัน จะค่อนข้างมีแดดร้อนแล้วก็
I don't need reminders of how you don't feel the same.
ร้อนมาก ตรงบริเวณนั้นนะคะ เขาก็ จะมากางเต็นท์กันนะคะ
Oh, the burning pain.
ตรงนี้กางเต็นท์ เรามาดูวิวหลักล้านกันดี กว่า
Listening to your heart about some new soulmate.
นี่ค่ะข้างหลัง คือวิวภูเขานะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อากาศดีมาก
She's so perfect, blah, blah, blah.
ให้ดูต้นไม้นะคะ
How I wish you wake up one day.
สวยมากเลย
Run to me, confess your love, at least just let me say that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I love you from the start? Confess I love you, just thinking of you.
เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นโซนดาวลูกไก่นะคะ
Don't you notice how
คือวิวสวยมาก ไม่รู้จะบรรยายยังไง คือสวย แบบเหมือนเมืองนอกเลยอะ
I get quiet when there's no one else around?
สวยจริงๆ
Me and you and awkward silence.
ดูกัน
Don't you dare
สวยมาก
look at me that way.
ว้าว
I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain. Listening to your heart on about some new soulmate. She's so perfect, blah, blah, blah.
เรามาเจอจุดที่ไว้สำหรับชมพระอาทิตย์ตก
How I wish you wake up one day.
เป็นพอยท์ที่สวยมากๆเลยนะคะ
Run to me, confess your love, at least just let me say
ดอกไม้ก็สวย ก็จะ มีคนมากางเต็นท์เนอะ ได้บรรยากาศได้ฟีลมากเลย
that when I talk to you, oh, Cupid
แล้วตอนนี้ลมเย็นสบาย ถ้าหน้าหนาวน่าจะแบบฟินมากๆ
walks right through and shoots an arrow through my heart.
เลยค่ะ ไปดูวิว กัน
And I sound Alone, but don't you feel it to confess I love you from the start? Confess I love you, just thinking of you. I know I've loved you from the start. You know this how I get quiet when there's no one else around. Me and you. And